ถ้าเราพูดแล้วเนี่ยเราไม่ได้กรองเราไม่ได้วางแผนก่อนคนถามปั๊บเราพูดไม่ได้วางแผนก็จะพูดไม่รู้เรื่องครับ อันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่เยอะเพราะคนหลายหลายคนเชื่อแบบนี้ว่าเรามีข้อมูลละเราพูดข้อมูลไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าข้อมูลที่ไม่ได้ถูกจัดเรียงอย่างดีครับอีกฝ่ายฟังแล้วไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าคนพูดกับคนฟังเนี่ยมักจะมาคนละจุดยืนเสมอเช่นคนพูดรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร รู้เนื้อหาหมดละรู้ศัพท์เทคนิคหมดละปรากฏว่าคนฟังครับ ไม่ได้รู้ว่าเขาด้วยที่สุดก็เลยคลื่นความถี่มันไม่ชนกันถ้าอยากจะพูดให้รู้เรื่องข้อแรกก่อนเข้าใจผู้ฟังของท่านก่อน ว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องเหมือนท่าน
ค่ะ เรียนอาจารย์รัชนีบูรณ์เนตรภักดี อาจารย์ประจำรายวิชาภาษาเพื่อการสื่อสารสำหรับครูนะคะสมสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญณัฐแก้วเคลือบค่ะ และนายตะวันฉายเสพบุภาค่ะ นางสาวสุภาพรทับแสงค่ะ นางสาวสุนารีมาศขาวค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอที่พวกเรานำมาวิเคราะห์ในวันนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอของดรวิทย์นะคะ ดรวิทย์ได้เผยแพร่พูดอย่างไรให้รู้เรื่องเทคนิคง่ายๆ แค่รู้สิ่งนี้ของดรวิทย์ สิทธิเวคิน คลิปนี้เกี่ยวข้องกับศาสตร์วิทวาทวิทยา เพราะวาทวิทยาคือศิลปะการพูดให้โน้มน้าวใจ และทำให้ผู้ฟังเข้าใจคลิปนี้จึงเป็นตัวอย่างของการใช้วาทวิทยาในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เทคนิคพูดให้รู้เรื่องนะคะ ในคลิปนี้เนี่ย ดรวิทย์เนี่ยอธิบายว่าปัญหาของการสื่อสารหลายคนน่ะคือพูดแล้วคนไม่เข้าใจ แต่เราเนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยเทคนิคง่ายๆ ก็คือ หนึ่ง คิดก่อนพูด จัดลำดับความคิดให้ชัด สอง เลือกคำง่ายเข้าใจตรงกัน สาม มีจุดประสงค์การพูดที่ชัดเจน และ สี่ ใช้ตัวอย่างหรือเรื่องเล่าช่วยให้เห็นภาพนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้เราพูดกระชับเข้าใจง่ายและสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ เมื่อเชื่อมโยงกับแนวคิดของอริสโตเติลซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวาทวิทยา เขาได้เสนอว่าการพูดโน้มน้าวใจอย่างมีประสิทธิภาพต้องมี องค์ประกอบสามอย่างสำคัญได้แก่ หนึ่ง ความน่าเชื่อถือของผู้พูดคือ อีโทส ผู้พูดต้องมีความรู้ความชำนาญหรือบุคลิกภาพที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความไว้วางใจและเชื่อถือในสิ่งที่พูด สอง อารมณ์และความรู้สึก พาทอส การสื่อสารที่ดีควรกระตุ้นให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกร่วม เห็นภาพเข้าใจ และคล้อยตามผ่านการใช้ตัวอย่าง เรื่องราวหรืออารมณ์ สาม เหตุผลและตรรกะ โลโก้ เนื้อหาที่พูดควรมีการเรียบเรียงอย่างมีระบบ มีหลักฐาน เหตุผล และข้อมูลสนับสนุน เพื่อให้สารมีความชัดเจนและเข้าใจง่าย ในคลิปดังกล่าว เทคนิคการจัดลำดับความคิดและการพูดอย่างเป็นระบบ สะท้อนถึงโลโก้ซึ่งแสดงถึงเหตุผลและความชัดเจนของสาร ขณะเดียวกันความน่าเชื่อถือของผู้พูดเป็นส่วนของอีโทส และการใช้ตัวอย่างหรือการสื่อสารที่สร้างอารมณ์ร่วมกับผู้ฟัง เป็นส่วนของพาทอส ซึ่งสะซึ่งสามส่วนนี้ผสมผสานกันอย่างกลมกลืนจึงทำให้การพูดมีพลังในการโน้มน้าวใจและถือเป็นหัวใจสำคัญของศาสตร์แห่งวาทวิทยาตามแนวคิดของอริสโตเติลนั่นเองค่ะ
คลิปนี้สอนให้เห็นว่าการพูดให้รู้เรื่องสำคัญกว่าการพูดให้เยอะ เราควรพูดอย่างมีโครงสร้าง ชัดเจนและเข้าใจง่าย ซึ่งเป็นหลักสำคัญของเออวาทวิทยา ทักษะการพูดเป็นสิ่งจำเป็น เราสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ในการนำเสนอ ในการสอน การสื่อสาร และการใช้ในชีวิตประจำวันได้ คลิปนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราพัฒนาวาทศิลป์ของตนเองได้